Diana and Roma. Family.
ทาดาดา ยินดีต้อนรับสู่เลโก้แลนด์ ดูไบ
ว่าไงจ๊ะ
ไปกันเลย
ยินดีต้อนรับ
ดูนั่นสิ มังกรเอือ
สวัสดี
ว้าว ว้าวเลโก้
ว้าว
มาเร็ว
โอเค
ชั้นสอง
เย้วู้ฮู้
เย้
โอ้เร็วเข้า
โอ้มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ว้าว
นี่มันอะไรกันเนี่ย แมงมุมงั้นเหรอ ว้าว
เร็วเข้า
เปิดเลยเปิดเลย ว้าวอู้อะอะอู้อะอะอะ
นี่แหละห้องของพวกเรา โอ้
เย้
เยี่ยมไปเลยล่ะโอ้
หนูชอบไหมจ๊ะ
เย้
หวัดดีหวัดดีหวัดดี
งั้นไปเช็คห้องของพวกเรากันดีกว่า
ว้าว
เร็วเข้าไปเล่นกันดีกว่า โอ้โห
ว้าว
โอ้โหเยี่ยมไปเลยล่ะ
ถึงเวลาสำหรับครอบครัวแล้วล่ะ
เจ๋ง ยำยำ
อืม yummy yummy yummy
ฮ่า
อืมอร่อย
ฮ่า
เจ๋งไปเลยล่ะ
ยินดีต้อนรับทุกคน
สวัสดี ว้าว
สวัสดี เร็วเข้า
ว้าว
เอ้ย
สวัสดีครับ
เฮ้ย ดูดิ นกกระทุง
เจ๋งมากอะ เย้ ตลกชะมัดเลยล่ะ
ขั้นต่อไป รถดับเพลิง
โอ้ไม่นะ
ไปกันเลย
ไปกันเลยเร็วเข้า
ไปเลยไปไปไปอ่ะ
โอ้ ใช่
เร็วเข้าโอริเวอร์
Yeah!
ว้าวว้าว รถไฟ
สวัสดีครับ
ว้าวเจ๋งมากเลยอะ
สวัสดี
สวัสดีสวัสดี
บ๊ายบาย
เย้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 
เย้ โอ้ ฉลาม
ว้าวรถเยอะจังเลยนะเร็วเข้าข้ามได้เลยนะ
โรงเรียนสอนขับรถ
โอริเวอร์เริ่มได้เลยนะ
bye bye ครับ โอ้
เร็วมากเลยอะ
โอ้ ว่าไงจ๊ะ โอ้ yummy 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 โรงงานผลิตเลโก้ไปกันเลย เฮลิคอปเตอร์ โอ้อะไรนะ
เจ๋งไปเลยล่ะทาดาดา
อ่าฮะ
ว้าว เร็วเข้า เย้ ดูนั่นสิ รถไฟ นี่ไง โอเค bye bye เจ๋งไปเลยล่ะ นี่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  อ้าวโอ้ยชนแล้วอ่ะ เย้ ต้องเต้นแบบนี้ด้วยนะ อะไรนะ น่าสนใจมากเลยล่ะ
ปลาเต็มไปหมดเลยล่ะ
ว้าว
เจ๋งไหมล่ะ
เจ๋งมากเลยล่ะ
Yeah!
ยำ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 
โอ้อะไรกันเนี่ย นั่นมัน
ปลาฉลามเฮ้ยน่ากลัวจังเลยอะ
ไหนดูความสูงสิ
อืมโอเค เย้ อืม โอเค เย้ ว้าวเจ๋งไปเลยล่ะ
Oops. Oh oh.
ถึงเวลาไปผจญภัยกันแล้ว
Oh.
หวัดดีจ้า
ว้าว
Yeah!
เร็วมากเลยอะ
ว้าวว้าวว้าว
ว้าวโอ้โหโอ้โห เจ๋งไปเลยล่ะ หวัดดีครับ เย้ สนุกมากเลยล่ะ ใช่ว่าแต่พวกเราจะทำอะไรต่อดีเนี่ยเร็วเข้าเอ้ยโอ้โหดึงหน่อยนะ โอ้โห เฮ้ยสบายใจโอ้นิดเดียวเองครับ
โอเค
ขอบคุณครับ อ้าวเย้ ยูฮู เย้
เย้
มา กระต่ายเจ๋งไปเลยล่ะ แกะ มาเล่นกันเลยมา เอ้ยพังแล้วอ่ะ ว้าว
อดัมเย้
เจ๋งมากเลยล่ะ
เย้
นี่มันเป็นบ้านที่สวยมากเลยล่ะ
ยินดีต้อนรับ
ชอบมากเลยล่ะ
ว้าวขอบคุณมากเลยนะเลโก้แลนด์เย้
ว่าไง
ว่าไง เจ๋ง
ขอบคุณนะ
ยินดีต้อนรับนะคะทุกคนเจ๋งไปเลย
เร็วเข้ามาเร็ว่
ใช
ไปกันเลย ว้าว
ว่าไงจ๊ะ สวัสดี
นี่มันอะไรกันเนี่ย โลลี่ป๊อปถูกสร้างขึ้นเมื่อ หนึ่งพัน ปีก่อนผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยอะ
ว้า
ว้าว
ว
<laughs> นี่มันสวยมากเลย
หวัดดี
เฮ้ย
อืม
นี่มันดอรี่ป๊อปนี่นา
อ๋อ
โอ้
เร็วเข้า
หืม
หืม
อืม
สีแดง นี่ไง
โอเค
สตรอเบอรี่ ขอบคุณมากเลย
ยำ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 
โอลิเวอร์หนูชอบมันไหมจ๊ะ
ชอบครับ
อืม
อืม
อืมมา
น่าสนใจมากเลยว่าแต่มีอะไรต่อนะ
ว้าว
คุณชอบกินขนมแบบไหนกันเหรอ
ช็อกโกแลต
โอเค
โอ ลี ว่า เจ๋งไปเลยล่ะ
เจ๋งไปเลยล่ะ เยี่ยมไปเลยล่ะ
<laughs> เย
เย้
้ โอ้โอ
นี่มันง่ายมากเลย
ใช่แล้ว
โอ้โหเยี่ยมไปเลย
เรียบร้อย
ว้าว
อยากเล่นกันหน่อยไหมจ๊ะ
Yeah! Huh.
ไฮยา
Ah!
ไฮยา
เย้
Hup.
เย้ ฮ่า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 โรมา
ฮ่า
โรมา
ฮ่า
เย้
Huh. Yeah. <laughs>
โอริเวอร์
Oh.
เร็วเข้า
ว้าว กล้วย
ใช่แล้วล่ะ <laughs> ฮ่าเย้ เย้ <laughs> เย้
วู้ฮู้
ยินดีต้อนรับ อืม มาแล้ว
โอเค
โอเค ว้าว
ว้าวน่าสนใจมากเลย
ขอบคุณมากเลยนะ
โย่มาดูนี่สิ
โอ้โอ้
ไปเช็คกันหน่อยดีกว่า
อ่าฮะ
หืม
ว้าวย
อืม
ำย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 ำ
อืม อร่อย
ถึงเวลามื้อเที่ยงแล้ว
<laughs> เจ๋งไปเลยล่ะ อืม ขอบคุณมากเลยนะ ไม่เป็นไร อืม อร่อยมากเลย
ฉันชอบมากเลยล่ะ
อืม
Yummy, yummy.
ว้าว
ยำยำยำ
นี่มันอะไรกันเนี่ย
<laughs>
<laughs>
Hmm.
เจ๋งไปเลยล่ะ
ว้า
ว้าว
ว
<laughs>
ว่าไงจ๊ะ เย้
เจ๋งไปเลยล่ะ
เจ๋งไปเลยล่ะ
ฉันว่าที่นี่มันน่ารักเหมาะกับเด็กๆมากเลยนะ
เออ
<laughs>
พี่กับ
บู เร็วเข้าโอริเวอร์
โอเคครับคุณแม่
Oh.
ขั้นต่อไป
นี่มันดูเจ๋งมากเลย
มาเริ่มกันเลยดีกว่าอ่ะฮะ
ฮ่าฮ่า
อู้
โอ้ที่นี่มาอ่ะ
อู้อู้อู้เออเออไฮยา
โอ้ยโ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 ย
ไฮยา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เย้
Yeah. อืมโอ้
ไม่นะไม่ไม่
โอ้ โอ้ไม่นะ
ดูนี่สิ
อืม
โอ้โห
เย้ ว้าว
แบบนี้ดีขึ้นเยอะเลย
Yeah.
หวัดดี
นี่ไง เงิน
ว้าว เย้
เยี่ยมไปเลยล่ะ
อืมยำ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 
หืมอืมฮะ หืม
ว้าว ทาดาดา
โอ้โอ
ถึงเวลาไปเล่นกันแล้ว สวัสดี ว้าว
เร็วเข้ามาเร็วโอริเวอร์
โอเค วี ลาก่อนจ้า อืม yummy yummy
ช่วยด้วย
เต็มที่ไปเลยนะ
ว้าว
นี่มันน่าอร่อยมากเลยล่ะ
เออมันเผ็ดมากเลยอ่ะ
Oopsie
bye bye ว้าว เย้ เจ๋งไปเลยล่ะ เร็วเข้า
เดี๋ยวพวกเราจะต้องไปหาขนมกันหน่อยแล้ว
ฮ่า ไปกัน
สวัสดี
เย้ พิกาบู
ทาดาดาโอริเวอร์เย้
เออ
เซอร์ไพรส์
ว้าว เร็วเข้า
เย้
โอ้
วี
bye bye
bye bye